ว่ากันด้วยเรื่อง Heat Sink เดิมๆ Heat Sink แถมในกล่องของทาง Intel เนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับผมคิดว่าคนในวงการ IT ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถูกใจมันนะครับเพราะอะไรอย่างแรกเลยเรื่องหน้าตานะครับมันไม่ได้เข้ากับยุคสมัยเท่าไหร่เดี๋ยวนี้มันต้องดูซิ่งดูเฟี้ยวแต่ว่าหน้าตาของซิงค์ Intel เดิมๆเนี่ยมันเน้นว่าแบบคือขอให้มีครับเอามาให้ใช้งานได้ก็พอแล้วนะครับประสิทธิภาพก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้ดูดีอะไรเลยนะครับออกแบบมาให้ใช้พอดีพอเหมาะกับตัว CPU ที่เขาแถมมาแค่นั้นนะครับคงไม่ต้องคิดเรื่องการ overclock เพิ่มเติมแต่อย่างใดนะเพราะว่าตัวบางกระจิ๋วเดียวนะครับจริงๆ Intel เขาไม่ผิดนะฮะเพราะว่าคือเขาขาย CPU ครับเขาไม่ได้ขาย Heatsink นะฮะแถม Heatsink มาให้ใช้ด้วยกันได้ก็บุญแค่ไหนแล้วนะครับถ้าอยากจะได้ดีกว่านี้ก็ไปซื้อแยกเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะครับแต่ที่กระแสตอบรับไม่ดีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการลดต้นทุนที่มันแย่ลงมาเรื่อยๆนะครับตอนแรก Intel 775 เนี่ยซ็อกเก็ตตอนที่ผมเริ่มเล่นคอมใหม่ๆเนี่ยครับมันก็หน้าตาคล้ายๆตอนนี้แหละแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะหนากว่านี้นะครับและแกนกลางเนี่ยมันจะเป็นแกนทองแดงนะครับเวลาผ่านไปเรื่อยๆเราก็ได้เห็น Intel ลดต้นทุนของ Heatsink ลงมาเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนเป็นแกนอลูมิเนียมบ้างเดี๋ยวนี้เหลือตัวบางกระจิ๋วเดียวนะครับยิ่ง CPU เรื่องล่างเนี่ยบอกได้เลยว่าคือเห็น Heatsink แล้วเฮ้ยมันมีแค่นี้เองเหรอกลับกันนะครับในฝั่ง AMD เนี่ยเขากลับไม่ได้คิดแบบนี้นะครับตั้งแต่เปิดตัว Ryzen ตัวใหม่ๆมาเนี่ยเราก็ได้เห็น Heatsink ในตระกูล Wrath ของเขานะครับไอ้ Wrath เนี่ยมันก็มีหลายรุ่นนะตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เป็น Prism ไปอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมากับ segment CPU ที่แตกต่างกันนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ารุ่นยิ่งบนเนี่ยมันก็ยิ่งให้ Heatsink ที่มีความสวยงามมีความเป็นเอกลักษณ์มานะครับมีไฟ LED สวยงามและก็ยังมีประสิทธิภาพที่ดูดีกว่าซิงค์แถมของทาง Intel ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ซื้อ AMD เนี่ยก็เหมือนว่าจะได้ Heatsink มาด้วยเลยในตัวนะครับไม่ต้องไปซื้อแยกก็ได้ถ้าไม่ได้มีกิเลสมากมายจริงๆนะในขณะที่ของฝั่ง Intel เนี่ยคือหน้าตาเนี่ยบอกกันเลยนะครับว่ายังคงห่างชั้นกันไกลมาตอนนี้นะครับ Intel ก็เปิดตัว Gen 12 ไปแล้วนะครับโดยที่รุ่นที่วางขายในตลาดตอนนี้จะเป็นรุ่นรหัส K นะครับหรือว่ารุ่น Unlock ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับถ้าคุณมอง Heatsink เพราะว่ารหัส K ของ Intel เนี่ยเขาไม่แถม Heatsink อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับเพราะเขาคิดว่าคุณซื้อรุ่น Unlock ไปเราก็คงไม่สามารถให้ซิงค์ที่ดีพอสำหรับการทำงานเต็มประสิทธิภาพได้ก็ไปซื้อเองแล้วกันนะครับจะไปซื้อชุดน้ำปิดไปซื้อซิงค์ลมใหญ่ๆอะไรก็เรื่องของคุณเพราะว่าคุณซื้อรหัส K ไปคุณคงเอาไป overclock อยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่ทาง Intel เขาคิดนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าคุณซื้อรหัส K คุณคงเป็นกลุ่ม Computer Enthusiast หรือว่าเป็นคนบ้าคอมจริงๆนะครับและคนพวกนี้มักจะไปซื้อซิงค์แต่งให้เคสมันสวยงามขึ้นอยู่แล้วจึงไม่มีเหตุผลที่ต้องให้มานะครับแต่ว่าในกลุ่มของที่เป็น Non-K Series เนี่ยเราก็ได้เห็นเกมเมอร์ที่เน้นเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยมองกลุ่มนี้เยอะเช่นเดียวกันนะครับทำให้เกมเมอร์เหล่านี้ไปมอง AMD ว่าเฮ้ย AMD ให้ซิงค์ที่ดูดีกว่าก็ได้คะแนนเหนือกว่าตรงนี้ไปนะครับแต่สำหรับ Intel Gen 12 รหัส Non-K ที่จะเปิดตัวในช่วงเดือนหน้าหรือว่ามกราคม 2022 เนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาจะมีการเปลี่ยน Heatsink ยกใหญ่เลยนะครับไม่ใช่หน้าตาแบบเดิมแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะต้องมีความหล่อเหลาและประสิทธิภาพที่ออกมาสู้กับของฝั่ง Wrath Cooler จาก AMD ได้ด้วย ในเมื่อ AMD มี Wrath Cooler แล้วนะครับ Intel เนี่ยจะใช้ชื่อตระกูลว่า Laminar นะครับ Laminar นะครับเป็น Laminar Series ซึ่งใน Laminar เนี่ยก็จะมีรุ่นย่อยอีกเหมือนของฝั่ง AMD แหละก็คือรุ่นถูกก็จะเป็นตัวหนึ่งรุ่นกลางเป็นตัวหนึ่งรุ่นแพงตัวหนึ่งนะครับอันเนี้ยพวก Core i3 i5 i7 Non-K เนี่ยจะใช้ชื่อรุ่นว่า RM1 นะครับ Celeron และ Pentium ของราคาประหยัดสุดเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า RS1 นะครับและ Core i9 จะใช้ชื่อว่า RH1 นะครับ H ในที่นี้คือ R Holland นะตัวที่พูดถึงในวันนี้จะเป็นรุ่น RH1 หรือว่าซิงค์แถมในตัวท็อปนั่นเองนะครับเพราะว่าหน้าตามันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่หลายคนจะมีคำถามว่าอ้าว CPU Non-K ของ Intel TDP มันก็ไม่ได้เยอะไม่ใช่เหรอ สเปคมัน rate มาที่ 65 วัตต์ แล้วทำไมไอตัว Core i9 เนี่ยมันต้องแตกต่างกับชาวบ้านเขาด้วยนะครับทั้งที่มันเป็น Non-K เหมือนกันนะครับสาเหตุแรกเลยนะครับก็คือค่า Max Turbo Power ของทาง Core i9 เนี่ยมันจะสูงกว่า i3 i5 i7 นะครับทำให้เวลาแบบ Turbo Clock ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะปล่อยความร้อนออกมาสูงกว่านั่นเองนะครับในขณะที่ Core i3 i5 i7 เนี่ยไอซิงค์อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยมันยังเอาอยู่ แต่พอเป็น Core i9 เนี่ยก็เลยต้องมีการอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าเป็นความคิดของผมเองนะก็คือ Core i9 อ่ะคุณเห็นใช่ไหม i9 ใครฟังก็รู้นะครับว่ามันเป็นรุ่นบนของทาง Intel นะครับและคนที่ซื้อ Intel i9 เนี่ยเขาก็คงอยากจะให้คนรู้ว่าเราใช้ i9 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็น Product ระดับพรีเมียม Intel จึงต้องให้ของที่หน้าตาพรีเมียมมามากกว่านะครับพูดง่ายๆว่าถ้าคุณใช้ i9 แล้วเราก็อาจจะยังไม่อยากเปลี่ยนซิงค์ก็ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นซิงค์ที่แถมมาเฉพาะ i9 นะครับใครเห็นก็รู้ว่าคอมคุณเนี่ยใช้ CPU ตัวบนสุด เป็นการเพิ่มความพรีเมียมให้กับกลุ่ม Product เขาอีกทางหนึ่ง รายละเอียดของ Sink ARH1 ของ Core i9 เนี่ยมันก็จะยังคงเป็นทรง Spiral ที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็เป็นทรงแบบที่เป่าลงไปบริเวณรอบๆ ภาคจ่ายไฟของเมนบอร์ดนั่นแหละฮะเหมือนเดิมเลยนะครับ ฐาน base plate คราวนี้จะเป็นทองแดงแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่มันตัดลดต้นทุนไปเป็นอลูมิเนียมเนี่ยตอนนี้ทองแดงกลับมาแล้วนะครับอลูมิเนียมครีบด้านข้างเนี่ยมันก็จะมากกว่าตัว RM1 ด้วยนะครับ ส่วนการติดตั้งเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาบอกมาว่ามันมีทั้งแบบ push and pull pins นะครับ แล้วก็มีทั้งแบบที่มันแบบติดตั้งด้วย back plate เหมือนกับพวก heat sink ซิงซิงนั่นแหละครับ ทีนี้ ซ็อกเก็ตเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ มันก็เป็น LGA 1700 อย่างที่รู้กันนะครับ แต่ว่า mechanism อะไรต่างๆเนี่ยทาง Intel เขาคงคิดว่าให้ติดตั้งได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เมืองนอกเขาบอกมาว่า ไอ Heatsink ตัวใหม่ของ Intel เนี่ยมันก็ดีขึ้นกว่าตัวก่อนนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยยังดีไม่เท่าตระกูล Wraith ของฝั่ง AMD ฮะ ไฟ RGB นะครับก็เหมือนว่าจัดมาเต็มเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีการออกแบบตัวอะคริลิกมาใช้เป็นบริเวณฐานๆรอบพัดลมนะครับ แล้วก็ตัวใบพัดเองทำให้เวลาเปิดเครื่องแล้วเนี่ยมันดูสวยงามล้ำสมัย มันดูเป็นคริสตัลที่มีสีอะไรส่องออกมานะครับ รอบข้างนะครับก็จะเห็นว่ามีครีบอลูมิเนียมยาวขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะครับ อันนี้ก็บ่งบอกถึงประสิทธิภาพที่จะสูงกว่ารุ่นธรรมดานะครับ เพราะว่ารุ่นธรรมดาเนี่ยที่มันเป็น Core i3 i5 i7 เนี่ยครีบมันก็มีขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่านั้นครีบจะเป็นพลาสติก แต่ว่าตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมไงฮะ ก็เลยดูแพงกว่านะครับ ไอ้ดีไซน์แบบนี้มันทำให้เรานึกถึง Wraith Spire Box ของทาง AMD เหมือนกันนะครับ เพราะตัวนั้นเนี่ยก็มีการใช้อะคริลิกมาตกแต่งเพื่อให้สะท้อนกับแสงไฟดูสวยงามเช่นกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ Intel ดูเหมือนจะอลังการกว่านะ เพราะว่า segment เนี่ยมันน่าจะวางอยู่สูงกว่าตัวของ Wraith Spire Box นะครับ ส่วนใครที่กำลังรอ Heatsink ตัวนี้อยู่นะครับ มันจะมาพร้อมกับ Intel Core i9 รหัส Non-K ที่จะวางขายในเดือนหน้านี้นะครับ ซึ่งเดือนหน้าเนี่ยก็จะมี Mainboard segment ที่ประหยัดลงมาด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเช่นพวก H Series แล้วก็ B Series นะครับในงาน CES 2022 นะครับ ณ เวลานี้ Mainboard มันก็มีขายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นพวก Z690 ซึ่งเป็นรุ่นแพงๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ CPU รหัส K นะครับ ใครที่คิดจะใช้ CPU non K ใช้ซิงค์แถมอะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้รอเมนบอร์ดที่จะเปิดตัวพร้อมๆกันในยุคนั้นจะดีกว่านะครับ เพื่อนๆคิดยังไงครับไอ้ Heatsink หน้าตาแบบนี้ของ Intel เนี่ยว่าพอเปิดตัวมาแล้ว ถ้าประสิทธิภาพมันทำได้ดีมันเอาอยู่แบบพอไปแบบ turbo core clock อะไรขึ้นมาเนี่ยมันยังคงเอาความร้อนอยู่ เพื่อนๆยังจะเปลี่ยนซิงค์ซิ่งมาใส่อีกไหม แต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมซื้อ Core i9 มาเราก็คงอยากจะให้คนอื่นรู้นะว่าเราใช้ Core i9 ก็อาจจะใช้ซิงค์เดิมต่อไปนี่แหละ แต่คนอื่นคิดยังไง อันนี้ผมอยากทราบครับ